เอาละครับผมขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ English Talk นะครับดำเนินรายการโดย ดีเจคิมหันบ่าวช่างฝันนะครับ จากทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่2ค่ายกิจศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ในรายการของพวกเรานะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับและภาษาต่างประเทศทุกๆภาษาเลยนะครับผม เพราะว่าทางสถานีของเรานะครับได้เล็งเห็นถึงประโยชน์นะครับแล้วก็ความสำคัญของการเรียนภาษาต่างประเทศนะครับ การเรียนภาษาต่างประเทศนี้นะครับจะทำให้เรานะครับ ได้พัฒนาศักยภาพของเรานะครับให้ เท่าทันกับต่างชาติแล้วก็เท่าทันเพื่อนบ้านของเรานะครับผม เพราะต้องบอกว่าเพื่อนบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นลาวเขมร อินโดนีเซียสิงคโปร์นะครับก็เป็นประเทศที่สามารถพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แต่พอตัดกลับมาที่ประเทศไทยเรานะฮะไทยเราก็มักจะมีคำพูดบางคำนะครับว่า ดีแล้วที่เราไม่ได้เป็นประเทศเมืองขึ้น เราก็เลยว่าจะเป็นต้องใช้ภาษานะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับปัจจุบันนี้หากใครที่ได้ภาษามากกว่าใครที่รู้ภาษามากกว่านะครับก็จะเป็นแต้มต่อซะมากกว่านะครับ จึงเกิดเป็นจุดประสงค์ของการทำรายการนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับฟังรายการ English Talk กันนะครับก็ต้องขอฝากคลื่นเราไปด้วยนะครับ สำหรับคลื่น AM ความถี่ 1,359 กิโลเฮิรตซ์ นะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับโทร มาสอบถามเรื่องรายละเอียด สอบถามรายละเอียดการลงสปอตโฆษณานะครับในส่วนของผู้ประกอบการ นะครับผมที่ถ้าท่านอยากจะลงสปอตโฆษณานะครับฝากสินค้ามาโฆษณากับสถานีเรานะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0826911390 นะครับ 0826911390 นะครับจะเป็นเบอร์ของ ดีเจคิมหันคนนี้นี่เอง โอเคครับ วันนี้นะครับเราขอเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับด้วยเรื่อง subject verb agreement นะครับสังเกตยังไงคืออะไรนะครับ เรามาลองดูบทสรุปที่เข้าใจกันอย่างง่ายกันจะดีกว่านะครับผม Subject verb agreement นะครับ บางคนจะเขียนเป็น subject verb agreement บางคนก็จะเรียกว่าเป็น agreements of subject and verb อันนี้ก็คือชื่อเรียกนะครับผม ส่วนความหมายของมันนะครับ ความหมายของ subject verb agreement นะครับ หมายความว่า subject ก็คือประธาน verb ก็คือกริยา agreement ก็คือความสอดคล้องกันนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ subject verb agreement ก็จะหมายความว่า ความสอดคล้องกันของประธานกับกริยานะครับคำว่าสอดคล้องในที่นี้นะครับ มันจะหมายถึงใช้กริยาให้ตรงกับประธาน ซึ่งกฎเกณฑ์นะครับในภาษาอังกฤษเมื่อพูดถึงเรื่องประธานกับกริยาก็จะมีหลักการจำง่ายๆนะครับ หากประธานมีคนเดียวนะครับ หรือว่าประธานเป็นเอกพจน์ก็คือกริยาเติม s หากประธานมีหลายคน หรือว่าประธานเป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือไม่ต้องเติม s นะครับคำว่าคนเดียว 1 คน 1 ตัว 1 อัน 1 แท่ง 1 อย่าง 1 blah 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 นะครับ ส่วนหลายคนนะครับตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะครับ หมายถึงหลายคน หลายตัว หลายอัน หลายแท่ง หลาย blah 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 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ She works for ABC Company. หล่อนคนเดียวทำงานให้กับบริษัท ABC. We work for XYZ. We work for XYZ Company. พวกเราหลายคนทำงานให้กับบริษัท XYZ. คำว่า she นะครับ ซึ่งเป็นประธานของประโยคนี่มีแค่คนเดียวนะครับ จากนั้นนะครับกริยา work เติม s ก็จะเป็น works นะครับ This cat comes from the USA. แมวตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ มาจากอเมริกา These dogs come from the UK. สุนัขเหล่านี้หลายตัวมาจากสหราชอาณาจักรนะครับคำว่า cat นะครับแมวเนี่ยซึ่งเป็นประธานของประโยคนะครับ มีแค่ตัวเดียวดังนั้นแล้วนะครับกิริยาที่ตามมาก็คือคำว่า come นะครับ ก็จะเป็นคำว่าต้องเป็นคำที่เติม s นะครับ ก็คือ comes. He is a doctor. เขาเป็นหมอ We are teachers. พวกเราเป็นครูคำว่า he ครับหรือว่าเขาเนี่ยซึ่งเป็นประธานของประโยคนะครับ มีแค่คนเดียว ดังนั้นนะครับกริยาลงท้ายด้วย s นะครับ สรุปแล้วนะครับ subject verb agreement ก็คือการใช้คำศัพท์ให้สอดคล้องกับประธานของประโยคนั่นเองนะครับผม จำง่ายๆนะครับว่าประธานเอกพจน์ใช้กริยาเอกพจน์ ประธานพหูพจน์ใช้กริยาพหูพจน์นะครับ ถ้าเรานะครับเรียนหลักการหรือว่าไวยากรณ์นะครับ คงจะคุ้นเคยกับตารางแยกประธานกับกริยาเป็นชุดเป็นช่องๆนะครับ นั่นแหละครับคือ subject verb agreement ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มของเอกพจน์นะครับ he she it a cat a ball a boy และกลุ่มพหูพจน์นะครับ I you we they cats boys นะครับ ยกเว้น is am are นะครับที่แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ เช่น I นะครับใช้ไม่เหมือนใครนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตาราง verb to be is am are กันนะครับ I am he she is a cat is you we they cats are นะครับ ส่วนตาราง verb to be was were นะครับผม I he she it a cat was you we they cats were ส่วนตาราง have and has นะครับ เอกพจน์ก็จะมี he she it a cat has I you they cat have คำเหล่านี้นะครับก็คือ subject verbs agreement นะครับที่เขาจำแนกให้แล้วนะครับ ถ้าใช้ผิดจากที่กล่าวมานะครับ ก็ถือว่าผิดหลักภาษาในทันทีนะครับ และอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับว่าประธานคนเดียวกริยาเติม s ก็สามารถดูต่อไปได้นะครับ I am a teacher ผมเป็นครู She is a doctor หล่อนเป็นหมอ We are students พวกเราเป็นนักเรียน He was a teacher เขาเคยเป็นครู You were a nurse คุณเคยเป็นพยาบาล A cat has four legs แมวมีสี่ขา I have two legs ผมมีสองขาปลอนะครับ แต่ไม่ใช่จะเติม s กับมันทุกตัวนะครับ บางตัวเขาก็จะเติม es นะครับ ในการเติม es ท้ายกริยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเติม s es ท้ายกริยานี่มีหลักการใช้อย่างไรบ้างนะครับผม ในการเติม s es นะครับที่คำกริยาหรือว่า present simple tense นะครับมีหลักการที่ต้องจดจำดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อทำให้คำนามนะครับ ให้เป็นนามพหูพจน์ทุกประการนะครับ ยกเว้นท้ายกริยาที่ลงท้ายด้วย o เท่านั้นนะครับ ที่แตกต่างกันนิดนึง เพราะว่ากริยาที่ลงท้ายด้วย o ให้เติม es อย่างเดียวนะครับ ไม่เหมือนคำนามที่เติม s หรือไม่เหมือนกับคำนามที่เติม s บ้าง es บ้างนะครับ หลักในการเติม s es มีดังนี้นะครับผม นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับเติม s หลังคำกริยาปกติทั่วๆไปนะครับ เช่น come comes มา cut cuts ตัด drink drinks ดื่ม feel feels รู้สึก eat eats กิน swim swims ว่ายน้ำ ส่วน2นะครับ หลักการเติม es หลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วย s sh ch x z and o นะครับ เช่น catch catches จับ kiss kisses จูบ miss misses คิดถึง teach teach สอน wash washes ล้าง buzz buzzes ส่งเสียงพึงพึง fix fix ซ่อม mix mix ผสม go goes ไป do does ทำ yes นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย S S E S นะครับ ให้ออกเสียง chest ต่อท้าย แต่ชอช้างนะครับ ออกเสียงคล้ายกับไล่ไก่นะครับนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย C H E S นะครับ ให้ออกเสียง chest ต่อท้าย และชอช้างออกเสียงเหมือนกับชอช้างของไทยนะครับ ส่วนถ้าลงท้ายด้วย S E S นะครับ ให้ออกเสียง chest ต่อท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าลงท้ายด้วย Z E S นะครับ ให้ออกเสียง ses ต่อท้าย แต่ทำเสียงสั่นๆในลำคอหน่อยนะครับ 3นะครับคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y มี 2 ประการดังนี้นะครับ หน้า y เป็นสระนะครับ a e I O U ให้เติม s ได้เลยนะครับ เช่น buy buys ซื้อ play plays เล่น say says พูด Yes say says พูด pay pays จ่าย stay stays พัก obey obeys เชื่อฟัง survey surveys สำรวจ enjoy enjoys สนุก destroy destroys ทำลายนะครับ แต่ถ้าหน้า y นะครับเป็นพยัญชนะนะครับ ให้เปลี่ยน y เนี่ยเป็น i แล้วเติม es นะครับ เช่น fly บิน ก็เป็น flies cry ร้องไห้ cries Study studies Copy copies คัดลอก fry fries ทอด modify แก้ไข Oh yes modify แก้ไข ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลักในการเติม s es ท้ายคำกริยานะครับ ประธานเอกพจน์ ประธานพหูพจน์นะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าถ้าประธานเอกพจน์ก็ให้ใช้กริยาให้ถูกต้อง และถ้าประธานพหูพจน์ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องมันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างภาษาไทยกันนะครับ จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ฉันเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ใช่พระต้องใช้คำว่าฉันนะครับ ถึงจะถูกต้อง พระราชากำลังฉันมะม่วง นี่ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องใช้คำว่าเสวย เด็กชายกำลังเสวยอาหารเข้าขอไปครับ เด็กชายกำลังเสวยอาหารเช้าอยู่ในครัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไปกันใหญ่นะครับ คนธรรมดาสามัญใช้คำว่ากินหรือว่าทานหรือว่ารับประทานเท่านั้นนะครับในภาษาอังกฤษนะครับ ก็จำแนกคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจำแนกเฉพาะกริยาสำหรับประธานเอกพจน์และประธานพหูพจน์เท่านั้นเองนะครับ ประธานเอกพจน์มีอะไรบ้างนะครับ ประธานของประโยคจะมาจากคำนามและคำสรรพนามนะครับคำนามเอกพจน์คำนามต่อไปนี้จะเป็นคำนามเอกพจน์นะครับ เพราะมีแค่คนเดียว อันเดียว ตัวเดียว แห่งเดียวนะครับ คนเดียวก็ a man a doctor a boy a sister a brother a king ส่วนตัวเดียวนะครับ a dog a pig a bird a cat a lion a cow a tiger ส่วนอันเดียวนะครับ เช่น an apple a book a car a pen a house a fan สถานที่เดียวนะครับ เช่น a school a bank a station a temple สถานที่เดียวนะครับผม ส่วนคำสรรพนามเอกพจน์นะครับ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนเรียกคำนามนะครับ he เขา she หล่อน it มัน one หนึ่ง this นี่ that นั่นนะครับ another อีกหนึ่ง one of หนึ่งใน ส่วนประธานพหูพจน์นะครับ คำนามต่อไปนี้เป็นประธานเป็นพหูพจน์นะครับเพราะมีหลายคนหลายตัวหลายอันนะครับเช่น หลายคนนะครับ men doctors boys sisters brothers kings หลายตัวนะครับเช่น dogs pigs and birds หลายอันนะครับ apples books cars pens houses fans หลายสถานที่นะครับก็จะเช่น school banks stations temples ส่วนคำนามพหูพจน์นะครับ I ฉัน ความจริงเนี่ยคำว่า I เป็นเอกพจน์นะครับแต่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับดังนั้นแล้ว I เนี่ยเป็นได้ทั้ง เอกพจน์แล้วก็พหูพจน์นะครับ you คุณ we พวกเรา they พวกเขา ones สหาย these others อื่นๆนะครับตัวอย่างที่ผมได้กล่าวมาก็ยังถือว่าง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามีการแบ่งแยกกันชัดเจนว่าไหนเป็นเอกพจน์อันไหนเป็นพหูพจน์นั่นเองนะครับ แต่ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายหลายคำนะครับและสำนวนต่างๆอีกหลายสำนวนที่เราต้องเรียนรู้และจดจำเพราะว่ามันนะครับมักจะลวงให้เราเนี่ย นะครับผม everyone จะแปลว่าทุกคนนะครับ someone แปลว่าบางคนนะครับสองคำนี้นะครับมันจะมีกี่คน นะครับคุณลองคิดว่าสองคำนี้น่าจะมีกี่คนนะครับ น่าจะมีหลายคนที่คิดว่า คำตอบนี้อาจจะใช่แต่ว่าผิดนะครับผม ฝรั่งเขาคิดว่า everyone เนี่ยถือว่ามีแค่คนเดียวหรือว่าเอกพจน์นะครับและ someone ก็แค่คนเดียวคล้ายๆกันนะครับเช่น everyone are tall ทุกคนตัวสูงผิด everyone is tall ทุกคนตัวสูงถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเกริ่นนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ subject verb agreement นะครับผม โอเคครับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเรา ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดู ในส่วนของเรื่องนี้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เรื่องนี้เลยนะครับ pronoun คืออะไรนะครับมีกี่ประเภทนะครับ ขั้นต้นนะครับเรามารู้จักกับ pronoun กันก่อนนะครับ pronoun คืออะไรนะครับ pronoun ก็คือคำสรรพนามดังที่ได้เกริ่นบอกเอาไว้แล้วในเบื้องต้นนะครับแล้วสรรพนามมีหน้าที่อะไรนะครับคำสรรพนามมีหน้าที่ใช้แทนคำนามเพื่อเป็นการเลี่ยงการใช้คำนามเดิมๆซ้ำๆอีกนะครับเช่นฉันมีแมวหนึ่งตัวแมวมีสีขาวแมวชอบนอนบนโซฟาแมวชอบเล่นกับฉันนะครับจากประโยคที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับผม นะครับผม จากประโยคนี้นะครับเราจะเห็นว่าคำนามก็คือแมว เราจะเห็นได้ว่าถ้าใช้แมวอย่างเดียวนะครับประโยคมันก็จะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับดังนั้นแล้วเราจึงควรเปลี่ยนใหม่นะครับ ฉันมีแมวหนึ่งตัวมันมีสีขาวมันชอบนอนโซฟาและมันชอบเล่นกับฉันนะครับ พอเราเนี่ยเอาคำสรรพนามไปแทนคำนามนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันดูดีขึ้นมาในทันทีนะครับสรุปแล้วนะครับคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อเลี่ยงการใช้คำนามซ้ำไปซ้ำมานั่นเองนะครับทีนี้ pronoun มีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ สรรพนามประธานนะครับผม I ส่วนสรรพนามที่เป็นกรรมก็คือ we me นะครับคำคุณศัพท์ my สรรพนามเจ้าของ my สรรพนามสะท้อนนะครับก็คือ myself นะครับเดี๋ยวเราลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ you you your yours yourself คำสรรพนาม ประธานนะครับ we สรรพนามกรรม us คำคุณศัพท์เจ้าของครับ our สรรพนามเจ้าของนะครับ ส่วน she นะครับก็คือ her her hers herself และสุดท้าย it นะครับก็คือสรรพนามกรรมก็คือ it คุณศัพท์เจ้าของก็คือ its แล้วก็สรรพนามเจ้าของก็คือ its แล้วก็ itself นะครับผม ทีนี้นะครับสรรพนามมีกี่ประเภทกันแน่นะครับ คำสรรพนามนะครับมีกี่ประเภทกันแน่นะครับบ้างก็บอกว่า7บ้างก็บอกว่า8และบ้างก็บอกว่า9นะครับ จะมีสักกี่อันนะครับที่ไม่ต้องถกเถียงกันให้เสียเวลา ใครว่า7นะครับก็ไปดูสิว่ามีอะไรบ้างใครว่า8และ9ก็ไปดูสิว่าอันไหนที่มันเพิ่งจะขึ้นมานะครับณที่นี้นะครับขอยกตัวอย่างคำสรรพนามทั้ง9คำนะครับแล้วลองดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มต้นด้วยนะครับ personal pronoun หรือว่าบุรุษสรรพนามนะครับ personal pronoun คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามได้ได้แก่คนสัตว์สิ่งของสถานที่ โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทย่อยนะครับนั่นก็คือ subject pronouns นะครับคำนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคและ object pronoun นะครับคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะครับโดยคุณผู้ฟังนะครับก็สามารถเขียนตารางตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ ช่องแรกนะครับ แบ่งเป็น 3 ช่องนะครับ subject pronoun นะครับก็จะเป็น I you we they he she it ส่วนเมื่อมาเป็น object pronoun นะครับก็คือ me you us them him her it นะครับส่วนความหมายนะครับนั่นก็คือฉันนะครับผมส่วนตัวอย่างประโยคนะครับ He like dogs เขาชอบหมา She love cats หล่อนรักแมว I am a student ผมเป็นนักเรียนนะครับผม2นะครับ possessive pronoun นะครับหรือว่าหรือก็คือคำสรรพนามนะครับที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับได้แก่ my yours his hers its theirs ours นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูตารางเปรียบเทียบกับ possessive adjective นะครับคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของกันนะครับผมช่องทางขวาสุดนะครับจะเป็น possessive adjective ช่องตรงกลางก็คือ possessive pronoun และสุดท้ายก็คือความหมายนะครับเดี๋ยวเราไปลองดู possessive adjective กันก่อนนะครับ my your our their its her its ส่วน possessive pronoun นะครับก็คือ my yours ours theirs its นะครับส่วนความหมายนะครับนั่นก็คือของฉันของคุณ Yes นะครับผมตัวอย่างประโยคก็จะเป็นนะครับ This pen is mine ปากกาด้ามนี้คือของฉันครับ Yours is white but mine is green ของคุณสีขาวแต่ของฉันสีเขียว That cat is his แมวตัวนั้นคือของเขานะครับ3นะครับ reflexive pronouns นะครับสรรพนามสะท้อนตัวเองนะครับก็คือสรรพนามที่ใช้บอกการกระทำของ ก็คือสรรพนามที่ใช้บอกการกระทำว่าทำเองหรือทำเพื่อตัวเอง มักจะแปลว่าเองหรือว่าด้วยนะครับ จะเป็นตัวใครก็ขึ้นอยู่กับคำสรรพนามนั้นๆนะครับ Possessive adjective นะครับ my, your, our, their, his, her, its ส่วนสรรพนามสะท้อนนะครับก็คือ myself, yourself, ourselves, themselves. Yes นะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ I cook dinners for myself นะครับ ฉันทำอาหารเย็นนี้เพื่อตัวเอง She cut herself หล่อนทำมีดบาดเอง We wash the car ourselves พวกเราทำความสะอาดรถยนต์เอง 4 นะครับ Reciprocal pronouns สัมพันธสรรพนามนะครับ คือสรรพนามที่แสดงความสัมพันธ์ต่อกันและกัน ก็จะหมายความว่าพวกเขากระทำต่อกันอย่างไรได้บ้างนะครับ เช่น each other, one another นะครับ ตัวอย่างเช่น Joe and Jane love each other. Joe และ Jane เขารักกัน They love one another. พวกเขารักกัน 5 นะครับ relative pronouns นะครับ ประพันธสรรพนามนะครับ Oh yes นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างนะครับว่า relative pronoun คือคำนามที่ใช้แทนคำนามคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะครับ และเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนะครับ ได้แก่ who, whose, whom, where, when, that, with นะครับ ตัวอย่างประโยคก็อย่างยกตัวอย่างเช่น The man who came here yesterday is my dad. ผู้ชายที่เข้ามาที่นี่เมื่อวานคือพ่อของผมเอง That's it the bike that Sam brought from the big bike store. นั่นคือจักรยานยนต์คันที่แซมซื้อจากรถมอเตอร์ไซค์นี่นา นะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะมาพูดกันถึงนะครับ Distributing pronoun นะครับ วิภาคสรรพนามนะครับ ก็คือคำสรรพนามที่แสดงการจำแนกนะครับ ซึ่งบางตำราจะผนวกรวมกับ indefinite pronoun คำนามในหมวดนี้นะครับก็คือ each, neither, either นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่นนะครับ There are 10 boys in the class is in lovely. มีนักเรียน 10 คนในห้องเรียนแต่ละคนน่ารักมากนะครับ I have two dogs. Neither can bark. ผมเนี่ยมีหมาอยู่2ตัวไม่มีตัวไหนเลยที่เห่าเป็น นะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ subject verb agreement แล้วก็ pronouns นะครับผม ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจาก รายการของเรานะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้คุณผู้ฟังนะครับ มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษและเรียนภาษาใหม่ๆนะครับผมวันหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะชวนท่านมารับฟังกันได้ใหม่นะครับ ในรายการ English Talk นะครับดำเนินรายการโดย DJ คิมพันธ์มาช่างฝันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ